คำทักทายเล็กๆ น้อยๆ จนกลายเป็นความรักแน่นแฟ้นในหัวใจ แต่ความรุนแรงในครอบครัวก็ทำให้ความอบอุ่นกลายเป็นความหวาดระแวง ในช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุด ลูกต้องถูกพรากจากอก เคราะห์ซ้ำด้ามพลอย ชีวิตที่เหลือแต่น้ำตายังตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์อีก เรื่องราวสุดแสนร้าวรานของเธอคนนี้จะลงเอยด้วยดีได้หรือไม่อย่างไร ต้องติดตามพร้อมกันครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก นิทานจากเงาใจ Miracle of Love: The AI Series สร้างขึ้นจากเค้าโครงเรื่องจริงโดยรายการอีเต้ยอีจัน เพื่อสะท้อนมุมมองทางสังคม ตัวละคร เหตุการณ์ และบริบทต่างๆ ในเรื่องนี้ เป็นการจำลองและปรับแต่งเพื่อความเหมาะสม ไม่มีเจตนาให้เกิดความเสียหายหรือเสื่อมเสียต่อบุคคลหรือกลุ่มใด ๆ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเบิ้มชายหนุ่มจากแดนอีสาน กับลำดวน หญิงสาวจากแดนเหนือไกล ทั้งสองเดินทางจากบ้านเกิดมาหางานทำที่กรุงเทพมหานคร และโชคชะตา ก็พาให้พวกเขาได้พบกันที่โรงงานแห่งหนึ่งในเขตมีนบุรี เบิ้มทำงานในฝ่ายผลิต ส่วนลำดวนทำงานในแผนกประชาสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของทั้งสอง เริ่มต้นจากคำทักทายเล็กๆ น้อยๆ จนกลายเป็นความรักที่แน่นแฟ้นในหัวใจ ไม่นานนัก พวกเขาก็ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน และมีลูกชายตัวน้อยชื่อเมฆผู้เป็นดั่งแก้วตาดวงใจของแม่ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความรักก็เริ่มเปลี่ยนไปเหมือนเงายามเย็น เบิ้มเริ่มติดเพื่อน ติดเหล้าจนกลายเป็นคนละคน เขาเริ่มพูดจาหยาบคายและใช้ความรุนแรงกับลูกและเมีย ลำดวนอดทนเรื่อยมา แต่ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงลูกร้องไห้ หัวใจของเธอก็เหมือนจะขาดร้อนๆ คืนหนึ่ง ขณะที่เบิ้มเมาแล้วหลับไป ลำดวนได้หอบลูกชายวัยหนึ่งขวบเศษออกจากบ้านอย่างเงียบๆ เธอตรงไปยังสถานีขนส่งหมอชิต หวังจะซื้อตั๋วรถทัวร์กลับบ้านเกิดที่เชียงใหม่ แต่รถทัวร์จะออกในเที่ยวเช้าเท่านั้น ลำดวนจึงอุ้มลูกนั่งรอในมุมมืดของสถานี โดยไม่รู้เลยว่า เบิ้มที่เพิ่งรู้ข่าวกำลังแจ้งให้ครอบครัวมาดักรอที่สถานี เมื่อเช้าตรู่มาถึง ครอบครัวฝ่ายพ่อก็มาถึงพอดี พวกเขาเข้ามาอุ้มลูกออกจากอ้อมอกของเธอ พร้อมกับน้ำตาและเสียงอ้อนวอนให้ลำดวนยอมปล่อยเด็กไว้ ลำดวนลังเล แต่เมื่อมองเห็นว่าย่าของลูกกอดเด็กไว้แน่นและน้ำตาคลอ เธอก็จำใจยอมปล่อยลูกไป เธอตัดสินใจขึ้นรถทัวร์กลับบ้าน ปล่อยดวงใจดวงน้อยเอาไว้ในเมืองหลวง โดยไม่หันกลับมามองอีกเลย เมื่อรถทัวร์แล่นออกจากหมอชิตในยามเช้ามืด เสียงเครื่องยนต์ที่ดังต่อเนื่อง ก็ไม่อาจกลบเสียงสะอื้นในใจของลำดวนได้ เธอไม่พูดกับใครเลยตลอดเส้นทาง มีเพียงหยดน้ำตาที่ไหลลงบนตักอย่างเงียบๆ เมื่อลำดวนกลับถึงบ้านที่เชียงใหม่ เธอก็พบกับความจริงที่โหดร้าย บ้านไม้เก่าของครอบครัว ได้พังทรุดลงหลังจากเหตุการณ์น้ำหลากเมื่อปีก่อน พ่อกับแม่ก็เจ็บป่วยและไม่มีงานทำ ลำดวนจึงต้องไปหางานรับจ้างในตลาดสด วันไหนมีคนจ้างให้ล้างจาน แบกผัก หรือขัดพื้น ก็ได้เงินเพียง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท เธอต้องนอนในกระท่อมปลายนา ที่หลังคารั่ว พื้นดินชื้นแฉะแฉะ ไม่มีแม้แต่ฟูกนอน บางวันได้กินข้าวคลุกน้ำปลา บางคืนต้องทนหิวและนอนฟังเสียงท้องร้อง เวลาผ่านไป แปด ปี เมฆ ลูกชายของเธอในวัยเก้าขวบ กำลังนั่งอยู่ในมุมหนึ่งของบ้านไม้ เขาพลิกดูรูปถ่ายเก่าใบหนึ่งที่ขอบภาพเริ่มหลุดลอก เป็นรูปผู้หญิงคนหนึ่ง อุ้มทารกไว้แนบอก ใบหน้าของเธอยิ้มอย่างอ่อนโยน ย่าผ่านมาพอดี เมื่อเห็นว่าเขามองรูปใบนั้นอยู่นาน จึงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว อย่ามัวมองคนที่ไม่รักแกเลย แม่แกทิ้งแกไปเอง อยากมีผัวใหม่จนไม่กลับมา เด็กชายเบือนหน้าหนี รูปในมือเริ่มเปียกเพราะหยดน้ำตา เขาไม่เถียง และไม่ตอบ แต่เขาพับภาพนั้นอย่างเบามือ แล้วซุกมันไว้ใต้หมอน ในช่วงเวลาที่ลำดวนสิ้นหวังที่สุด เธอได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งในตลาดที่มาชักชวนให้เธอไปทำงานที่ต่างจังหวัด โดยบอกว่าไปเป็นแม่บ้าน ทำความสะอาดได้ค่าจ้างวันละ ห้าร้อย บาท มีที่พักให้ เธอจึงตกลงเดินทางไป แต่เมื่อแวะพักกลางทางในหมู่บ้านห่างไกล เธอบังเอิญได้ยินบทสนทนาที่ว่า ไม่รู้ว่าอีพวกนี้จะได้ค่าหัวคนละเท่าไหร่ หัวใจของลำดวนเย็นวาบ เมื่อรู้ว่าปลายทางไม่ใช่การไปทำงานหาเงิน แต่เธอกำลังตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์ เมฆเติบโตขึ้นจนอายุ สิบสี่ ปี เขาส่งข้อความไปหาทุกคนที่พอจะดูคล้ายกันว่า ขอโทษนะครับ คุณเคยมีลูกชายไหมครับ ชื่อเมฆครับ พ่อของเขาเห็นข้อความที่ส่งไว้ จึงหยิบโทรศัพท์ไปแล้วปามาลงกับพื้นจนเสียงดังลั่น พอได้แล้ว ผู้หญิงแบบนั้นไม่ใช่แม่แก